สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Pogo Obby นะฮะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบกระโดดนี่ ที่เราไว้ใช้กระโดดกันนะครับ มาดูกันว่าเราจะไปได้เร็วไหมนะ กี่นาทีกันนะครับ จนถึง 100% progress 100% นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไป ครับ กระโดดแบบ non stop โดดอย่างเดียว งะโอ้โห นิดเดียวเฉียวนิดเดียว อุ้ย อันนี้คือแบบไม่มีคำว่ายก spacebar ทำไม เฮ้ยแต่ว่า save แล้วโอ้โหไง ผ่านไปแล้ว20 วิเราจะทำ เอาใหม่เราจะทำใหม่ อัพอัพอัพโอ้โห ทีเดียว ต้องมีโยกกันบ้างฮึบ ฮึบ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 จริงๆต้องกระโดดสีฟ้านี่ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหชุบโอ้โห เฮ้ยอันนี้อะไรนี่ การโดดของผมแบบรวดเร็ว มาเด้นี่ไงนี่ไง เจสายควบคุม โคตรแว้นปึ๊บโอ้โห ไม่มีคำว่าล่วงบอกแค่นี้ เบรกเบรกเบรก วัดจ้ะแน่ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย ลูกกลมๆยังเอาเจไม่อยู่ ดูครับปุ๊บ ปึ๊บเฮ้ย กำลังตั้งใจฮะ ผ่านไปแล้ว40 กว่านาที40 กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โห ครับ แต่ก็ไม่ธรรมดาปั๊บปั๊บ ไม่ถึงเมื่อกี้รู้เลย มีเอาเจไม่ลง ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บฮู้ ไม่มีคำว่าหยุดหยุดเปสบาร์ ไม่มีไม่มี เกือบไปแล้ว โอ้โหไง เก่งฮุบนี่ บอกแล้วไม่มีคำว่าหยุด spacebar สีแดงปึ๊บปึ๊บ โคตรจุกโคตรจุกโคตรจุก โคตรคนโคตรจุกมหาปลัย โอ้โห เหมือนคำนวณมาแล้ว โอ้นะโอ้นะ เอ้ย เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้คำนวณ โอ้ยเฮือ game pass จะขึ้นมาทำไมตอนนี้ อันนี้ต้องโทษ game pass ที่เด้งขึ้นมา อย่างไม่ทันคาดคิด เบรกปุ๊บ กดคำนวณ โดดโดด โดดปุ๊บเฮ้ยเอ้า โอ้โหเมื่อกี้มันต้องถึง ถ้าเกิดโดนตรงเนี้ยฟึบมันจะมาตรงนี้เลยเห็นไหม นี่ โอ้โหไง ลงเป๊ะ เหลียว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 หน่อยครับปั๊บปั๊บ คือเรียนฟิสิกส์มาไงแบบคาดคำนวณคาดคะเนมาแล้ว เอ๊บ นี่ นี่กระโดดเข้าท่อโอ้โหโอ้จ้านี่ ไม่ต้องเข้าท่อฮะเมื่อกี้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ อ๊บ โดด อ๊บ เฮ้ย 83% แล้ว นี่ฮึบ โอ้โหโดดขึ้นมาถึง ไอ้แท่งแดงนี่ไม่ <laughs> ไอ้แดงแดงนี่ไม่มีคำว่าโดนนะเมื่อกี้ ว่าแค่ปั๊บปั๊บจุ๊บ โอ้โห ไม่เอ้ยแรงไปหน่อย แต่ว่ามือยังไม่ออกจาก spacebar นะอันนี้ จริง ไม่มีคำว่าออกจาก spacebar spacebar ค้างตลอด no ไม่มีคำว่าปล่อย spacebar นะ โอ้โหเฉียดนิดเนาะ เฮ้ยชอบ อะตุง โอ้อะตุง โอ้โคตรชำนาญการอ่ะฮึบฮึบ จริงๆอยากกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยนะแต่แบบว่าอย่าเกรงใจอะอย่ามันจะง่ายเกิน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห5 นาที 24 เอานะครับขอบคุณนะครับที่ดูคลิปกันจนจบนะครับแบบไม่ตัดต่อกันเลยทีเดียวแค่นั้น เอาไว้เจอกันใหม่นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับในสำหรับ Next World นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายฮะเจอกัน